สวัสดีครับ ไม้แปดศูนย์ Bike มาแล้วครับผมครับก็พบกับพวกเราได้ทาง Facebook และ YouTube นะครับ อ่าวันนี้พอดีเรามีตัวอย่างครับลูกค้ามาทำครับเปลี่ยนจานหน้าได้โอกาสเลยที่เราจะแนะนำเครื่องมือการถอดจานหน้าแบบที่อ่าเป็น ดี ไอ วาย ครับผมอันนี้เราได้ไอเดียมาจากของ Bike Center นะครับ ครับแนะนำเราว่าการถอดจานหน้าแบบนี้ครับผมอ่าเราให้คุณจูซูมไปที่กระโหลกนะครับ อ่ากระโหลกรุ่นเก่าครับที่ยังเป็นใช้เครื่องมือแบบนี้นะครับในการถอดเนี่ย เราจะเจอปัญหาว่า บางทีเนี่ย โรงงานประกอบรถสายมันแน่นมากคือกะว่าไม่ถอดเลยชาตินี้นะครับมันจะถอดยากเราจะเอาประแจเนี่ยเข้าไปเสียบแบบนี้นะครับเดี๋ยวจูมาถ่ายข้างๆนะเดี๋ยวผมแท่นให้โอเคครับผม อ่าประแจเดินเบอร์สามหกสี่สิบนะครับเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ การถอดกระโหลกรถเนี่ย ให้หมุนไปทางหน้ารถนะครับอย่าถอดหมุนไปด้านหน้านะครับอย่าหมุนถอยหลังเดี๋ยวมันติดนะครับ เราก็จะหมุนแบบดูเหมือนง่ายครับอ่ะแค่หมุนฝั่งขวาเนี่ยตามเข็มไปปึ๊ด แต่พอดีเออมันแน่นมากครับถ้าเกิดเราทำไม่ดีเนี่ยโอกาสที่ประแจมันจะดีดไปโดนตัวถังรถเสียหายเนี่ยมันมีแน่นอนครับผมงั้น วันนี้เนี่ย เฮียเป้แนะนำเครื่องมือพิเศษนะครับซึ่ง ถ้าใครเป็นช่างเนี่ยก็สามารถไปทำที่โรงกลึงเองได้นะครับไม่ต้องซื้อผ่านเราเพราะเราไม่ได้ขายนะครับ อ่า หลักการก็คือว่าเราจะมีถ้วยตัวนี้นะครับใหญ่ๆเนี่ยครับไว้จับด้านในกระโหลกนะครับแล้วก็น็อตตัวนอกที่มีริ้วๆแบบนี้ครับเขาเรียกว่ามีบ่านะครับมันจะเป็นตัวที่ ทำให้แรงฝืด ตรงด้านนอกเพื่อดูดจานออกนะครับเอ้ยเพื่อดูดไอ้ฝากระโหลกนี้ออกนะครับ ตัวอย่างแบบนี้นะครับอ่านี่คือฝากระโหลกของจริงที่เคยถอดมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือเกลียวที่มันจะอมเข้าในกระโหลกแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับปึ๊บติดเข้าไปนะครับ น็อตเข้าไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเมียที่มีบ่านะครับใส่เข้าไปแบบนี้ พอขันสุดนะครับพอขันสุดเสร็จปุ๊บเนี่ย บ่ามันดูดตัวนี้ไว้แล้วมันจะขันในทิศทางที่ทำให้กระโหลกหลุดออกมานะครับเดี๋ยวลองของจริงกันเลยนะครับโอเค ถ้ามีพลาดนะครับไม่ต้องตกใจครับผมอันนี้วิดีโอสดครับเราไม่เตรียมมาก่อนนะครับ อันนี้แน่นจริงนะครับไม่ได้ล้อเล่น นะครับ ร้านไหนสนใจหรือใครทำจักรยานสนใจจะมีเครื่องมือตัวนี้ก็โทรมาสอบถามเฮียเป้ได้ครับผมเราไม่ห่วงความรู้เพราะว่าเราก็ได้รับการแชร์จากเพื่อนมาอีกทีนะครับ อ่า ตั้งประแจเป็นไขเข้าไปก่อนนะครับ ช่วงนี้จะไขเข้าไปก่อนเพื่อให้ ตัวนี้มันดูดติดกับกระโหลกไปนะครับ พอรู้ว่าเริ่มตึงมือแล้วพอนะครับเราก็ ใช้ลูกบล็อกนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ด แล้วก็ด้ามครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเราใช้ด้ามยาวที่สุดเท่าที่หาได้ตลาดนะครับเพื่อว่า เราได้ออกแรงน้อยนะครับถ้าเราออกแรงมากเนี่ยเกิดพลาดมาเนี่ยมันจะดีดใส่ไม่หน้าเราก็รถลูกค้าเนี่ย ซึ่งมันจะซวยมากถ้าโดนรถลูกค้านะครับ อ่าโอเคครับใส่เข้าไปครับ อืม แล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยครับ มันจะฟรีอยู่ คือตัว เนี่ยหมุนครับเฮ้ยมันยังไม่กระโหลกกระโหลกยังไม่หลุดเลย ไม่ต้องตกใจครับเราจะหมุนจนกว่ามันจะดูดเนื้อเข้าไปติดกันครับแล้วมันจะค่อยๆออกไปเอง อ่าครับ สบายครับ นุ่มนวลครับรถลูกค้าไม่ช้ำด้วยนะครับ แบบนี้ครับเรียกว่าสุดยอดอ่า ถ้าเป็นประแจเมื่อกี้นะครับผมก็เคยเอาแป๊บต่อนะครับฟุตครึ่งครับดีดใส่หน้าตัวเองนะครับ โชคดีว่าหน้าไม่แหกครับยังรออยู่ครับแต่ว่ารถข้างหลังผมเป็นรอยเลยครับ รถลูกค้าก็โชคดีมากที่มันกระเด็นแล้วไม่โดนรถลูกค้าแต่โดนรถตัวเองนะครับเจ็บช้ำ เรียบร้อย ครับผมแค่นี้เองนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ย โรงกลึงทั่วโลกทำได้หมดครับถ้าเกิดว่าไม่อยากไม่รู้ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้เอาถ้วยตัวนี้นะครับ อ่ะไปลงกลึงแล้วกลึงบ่าข้างในนะครับมีข้างนอกแบบนี้ นะครับส่วนน็อตตัวนี้นะครับ คุณเอาที่มันเกลียวโตเข้ากับแกนแกนแกนกระโหลกอ่ะเออข้างนอกเนี่ยผมจำได้ว่าตัวนี้เบอร์สิบเจ็ดตัวนี้เบอร์สิบเก้านะครับลองดูครับผม วันนี้เฮเป้ ทำรถให้ลูกค้าก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เสร็จแล้ว